หนึ่งได้ความสุข
ความสุขนี่ได้
ความสุขได้เห็นพืชผลขึ้นมากก็มีกำลังใจ
ยังไม่ได้ขายดอกมีความสุขเหรอ
สอง บ่ทันได้ขายมีความสุขแล้วสองเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเขาเฮามีของกินอยู่นี้
จิ้งหรีดมีปลามี
มีของเรียบร้อยอยากกินไก่ก็ไก่อยากกินปลาก็อยากกินปลาก็มีปลา
ไข่มี
มีไข่อยากกินแบบไหนมีอยากกินผักกับบักถั่ว บักแพงเฮามีเรียบร้อยเฮาก็คืออุ่นใจคือเฮาสิลดภาระในครอบครัวเขามาจักหน่อยหนึง
มีกินมีความสุข
แม่น
แล้วก็เหลือก็ได้ขาย
เหลือได้ขาย
พี่น้องเอ๋ยวันเวลาได้ผ่านยายเดือนหนึ่งไว้แม่นข้าวเดียว เขาเริ่มเขียวกองงาม ย่ามเมื่อฝนลินตอง น้ำไหลน่องเออล้นแถวบ้านคนผู้อยู่ลุ่ม ดีโตนซุ่มผู้น้ำท่วมสงสารเจ้าแม่นคักแห้ง เมืองอีสานไผว่าแรงแห่งแต่ย่ามขี้ดินใหญ่ ฝนใหญ่มาพาม่างทางน้ำเบิ่งบ่เป็น แสงตะเว้นไก่คำคอยนกกาง่อยโง่ขึ้นเต่าพี่น้องเอ๋ย ส่วนผู้คนกระจันฝ่าวหากับเข่าแม่นใส่แรง เก็บบักแตงน้ำขั้นหัวเก็บบักถั่วน้ำขั้นหน้า ปลาก็มีในหนองของกินหลายบ่ต้องซื้อ บ่คือในเมืองพุ่นต้องซื้อกินแม่นทุกอย่าง นอนอยู่หน้าดูปลูกสร้างมีกินใส่แม่นสู่อัน สั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องนะครับต้อนรับสู่ชาวสวนยุคใหม่ สีสันบรรยากาศมื้อนี้ลงทงไฮ่ทงนา บรรยากาศพุ่นนะครับบู๊ย ข้างบึกแตง ยาวมาหอดพี่เลยนะครับโค้งไปเลย เป็นอุโมงค์ไปเลยนะครับบรรยากาศการปลูกแตงปลูกถั่ว ช่วงแดดลมลมตกค่ำแล้วนะครับบ่าย 3กว่าๆแล้วพามาชมแปลงเกษตรของ ลุงป้อมนะครับนี่สมซาสมลือในความหลูบรอสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับผมนายป้อมรัตพรครับอยู่บ้านโพนโก้ครับนี่ก็เป็นคลิปอีกเด้อครับเด้อคลิปอีกคลิปที่3ที่4แล้วแหละเพิ่นมาถ่าย
โอ้ดังดังแล้วที่สันเสมอนี่
<laughs> ครับบ่ปานไหนดอกครับ
บ้า
ครับไปเรื่อยๆแหละเพิ่นมาก็
บ้านโพนโก
อนุเคราะห์เพิ่นคือว่าละ
ตำบลหยังพ่อ
ตำบลโพนโกอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
จาก สนมสุรินทร์
ครับ
สุรินทร์กินสุราเยอะบ่พ่อ
โอ้ยบ่ได้กินหรอกครับ
บ่
บ่ได้กิน
อีหยังล่ะนี่พื้นที่จักไรล่ะนี่นี่
พื้นที่ทั้งหมด5ไร่2งานแล้วก็เฮ็ดเกษตรอยู่2ไร่กว่าๆอยู่ประมาณจัก2ไร่1งานนี่แหละ
2 ไร่ 1 งานบริเวณเถียงหม่องพักอาศัย
ครับสระป้าสระ น้ำให้เป็ดอาศัยทุกอย่าง
ทุกอย่าง รวมทั้งไอ้กรงขังอีหยังล่ะนี่
กรงขังบักทั่วบักแตงข้าง
กำลังเอาขึ้นมา
แมน
หลายรุ่นแล้วบ่พ่อครับ
หลายรุ่นตลอด ตลอดแรงตลอดพรรษาตลอดเลย
ตลอด
อยู่ในนี้นี่
เอาเดี๋ยวพ่อพายางชมแปลงจักหน่อยหนึ่ง พ่อครับโดนและบ่เฮาหันเหมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานลักษณะแบบนี้
ก็อยู่ประมาณ10 ปีแล้วครับแต่ว่าเฮ็ดเทื่อละนิดละน้อยขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่กี้กับ2
นิดๆหน่อยๆ
หล่อง3 หล่องเฮ็ดบักทั่ว
ปลูก แซมขึ้นมาใหม่เรื่อยบ่นี่
ขึ้นแซมมาใหม่ต้นนั้นหมดเอาตัวนี้ก็ลง
ตัวนี้ใหม่
ครับ
ตัวนี้เก่ากว่า
เก่ากว่า
ตัวที่มีหน่วยนี่
เก็บอีก 3-4 เทื่อนี่ก็เปลี่ยน
โอ้แล้วก็อีหยังก็เฮ็ดเป็นอุโมงค์ไม้ไผ่บ่
อุโมงค์ไม้ไผ่ตะกี้มัน
หรือไม้ป่า
ไม่ยูคาครับไม่ยูคาน้อยซื้อเพิ่นมาต้นละบาท2 บาท แล้วก็ผู้เพิ่นให้ก็มี
เฮ็ด เป็นโค้งๆเป็นอุโมงค์แล้วก็มัดด้วย
ครับ ไอเดีย คิดเองทำเองมาด้วยเครือย่านางบ้านเฮานี่ละ
การลงทุนทั้งเบิดเป็นแห้งซะ
เป็นแห้งครับแต่ว่าเรื่องทุนเงินนั่นคือสิบ่ปานใดเพราะ
เนาะพ่อเนาะ
ซื้อแต่เมล็ดพันธุ์เท่านั้นแหละลงทุน
อยู่ได้จักปีละเนี่ยกงข้างพ่อนี่
นี่ก็ปี2 ปีพอละ
2 ปีเหรอ
2 ปี
โอ้เป็นอุโมงค์แบบนี้เด้อนะครับ
เรื่องปุ๋ยก็เลี้ยงอีหลีดก็เลยมีฝุ่นอีปุ๋ยอีหลีดมาใส่นี่มันก็เลยเขียวลุ่มๆเลยปุ๋ยอีหลีดมันเป็นหัวอาหารเนาะอีหลีด
ปลูกบัก ขี้จิ้งดีด
พี่จิงหลีดโอ้ดีของเขาอยู่เอามาใส่
เอามา ใส่บักทั่ว
ครับ
สีดหยังบ่ครับพ่อช่วงนี้ไป
สีตะยามันรุ่งแบบน้ำลานเท่านี้นะ
เฮ็ดยากบ่บักทั่วช่วงนี้
ช่วงนี้ยากอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเสือรามันเป็นหนาผล ถ้าหนาหนาวหนาหนาวแบบนึงอีกบกอยู่หนาหนาวแต่ว่าหนาผลบ่ค่อยดกแบบนี้แหละ
ราคาได้พ่อ สีดยาอยู่บ่นี่ซิมได้อยู่บ่นี่
ได้บ่ได้สีดครับ
บ่
บ่ได้สีด
ได้สีดยาหยังสีดแต่โคดีดอน
บ่สีดบ่ได้ดอน เฮ็ดไปเรื่อยๆตามเรื่องตามตอนนี้แหละมืดมือฮอดค่ำ
โอ้ รสชาติแซ่บตัวนี้ ว่ามันใส่ชูรสพร้อม ใส่ชูรสอยู่บ่
ใส่แน่อยู่แล้ว
สมว่ามันนัวโอ้ย
มันกรอบดีตัวครับมันกรอบ
ได้ขายบ่พ่อเนี่ย
ขายซุมือครับขายในบ้านนี่แหละบ่คู่กันเป็นกำละ 10 บาทการ10
เป็นกำ 20 บาท 10 บาท
บาท15 หน่วย
ราคาบ้านเฮา
ราคาบ้านเฮาอย่าเสีย
ราคาแบ่งปันกันต่ำ
อย่าเอาหลายต่อตลาดเอาแบบตลาดเพิ่นบ่ได้ เฮาก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปอาศัยเพิ่น
มี ซ่องออกอยู่เด้อนะครับนี่มีซ่องออก
ช่องตักน้ำขึ้นมาหด ครับมันแรงขึ้นมาก็เฮาก็เปิดช่องเอาน้ำขึ้นมาหด
เอ้า หดแบบใดวิธีหด
หดใส่บัวครับ บางเทื่อกับ มันขยันเนี่ยก็เอา ใส่สายจองมาบางเทื่อมันบ่ขยันครับเอาบัวหาบมาเลย
ว่าไงคือยางลงไปเลย
แมน
โอ้
มีแต่บักหอยอะไรนั่นขมบักหอยขมอยู่โอ้ยตอนเช้านี่เป็นแพเลย
เลิกวันไหนบัดนี้ เลิกวันไหนพ่อนี่
ตัวนี้เคียงแอวตัวนี้แตะกอนมันเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาดุก
เอาคือโพดเทนี่บักหอยนี่
บักหอยคักแห้งยังวะ
ป้าตัว
มีหอยขมหอยจูบเลยนี่หอยจูบบ้านเฮา
เอาบักหอยขั้นก็มี
มีแต่ว่าบ่คัน
ประสร้างว่าแท้
ครับผมเฮ็ดอยู่นี่เมื่อปีบ่เห็นมันคันพอเสือ
แต่บักหอยขั้นมีได้พ่อ
มีบักหอยคันเยอะแยะแต่ว่ามันบ่คันแปลกแห้ง
โอ้ บ่เลิกมันบ่นี่
บ่เลิก ปี แรงมานี่ก็สิล้างสาก่อนล้างแล้วก็สิเฮ็ดใหม่
สำหรับเอาน้ำขึ้นมาหดต้นไม้แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยนำ
แม่ครับนี่เด้ท่อน้ำเขามาจากน้ำ โซลาร์เซลล์นี่เขามานี่ก็ทายไปพูดออกมาหน้าปึ๊ด
โอ้ ครับผม
เฮ็ดลวงตลอด
แล้วก็คู่ขั้นมีกล้วยยายไปตลอด
แม่นครับ
ตะข่ายนี่ล้อมเลยบ่มองเฮาเฮ็ดนี่
คือมันกัน งู
งู
สโนงูดังแหงูหยังกระซังสอบมันเห็นผ้าเขียวนี่มันสิบ่ใครอยากเข้ามา
กันงูไปก่อน
กันไว้ก่อนเพราะว่าเลี้ยงไก่นำหน้ามันสิมากัดไก่
แม่นหยังนี่เขาเอิ้นว่าไร่นาเลยมันสวนเขาหรือมันอีหยังล่ะนี่
นี่แหละเขาเอิ้นว่าให้สวนผสมไรหน้าสวนผสม
อุ้ยปุ้ยอยู่นี่
อุ้ยปุ้ยอยู่นี่
แม่นอีหยังล่ะแน่นี่อัน สิเป็นไร่นาก็เป็นคลองเอา
แม่นกับเพชรให้มันเป็นคลองคลองก็อาศัยน้ำให้บักพร้าว เพราะบักพร้าวไม่ได้ดูดน้ำน้ำมันเขาก็ได้ปล่อยเขามา
ดำเอาบ่นี่คือกอใหญ่แท้
ดำเอา ตัวนี้ดำเอา
โอ้ยเข่า
งามคัก
มันเป็นตะป่วยกบดีแท้มีกบบ่ล่ะพ่อ
มี
พ่อ
เอามาลงไว้200ตู้มาจักไปทางใดหมด
หนีแล้วกัน 200ตัว
<laughs> ปล่อยธรรมชาติ ปล่อยไว้เลยแต่มันสิไป
ทั้งเบิดที่ผมเห็นนี่เป็นการขุดด้วยมือบ่พ่อ
มือมัดที่เรียกว่าสิขุด2 เดือนจังสีแล้วเอาไปมา เบานิ้วเพิ่นก็มาพออยู่ดอกเพิ่นก็ว่าโอ้ก็อย่างไรจังคักแต่10 กว่ามือจบจ่อย
ขุดไปเรื่อยๆ
<laughs> แล้วจ่อยขุดไปเรื่อยๆมือเฮ็ดต้นนั้นแล้วก็ไปเฮ็ดต้นนั้นกลับมา
ก้อนนี่เด้พ่อมันเป็นสวนมะพร้าวซะบ่
แต่ก่อนน่ะมันบ่มีมะพร้าวแล้วมันเป็นกันหน้าแบบธรรมชาตินี่หวะ
หลังจากปลูกมะพร้าวใส่ก็เลยเฮ็ดเป็นคู่มะพร้าว
แม่นปลูกมะพร้าวใส่ก่อนมันเป็นคู่กันหน้าในแต่เก่าก็เลยเสริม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 ลูกสาวก็ว่าพอเอามะพร้าวมาปลูกเป็นหนังเพิ่นว่าเอ้าก็แล้วแต่ก็เอามาเลยเอามาเลยก็เฮ็ดคู่ แล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเอาดินเขามาให้แน่แต่กี้มันเลิกเลิกกูนี่อยู่มันเป็นไร่นาเนาะ
ก็เลยเป็นไร่นาหน่อยไปเลย
แม่นเขาก็เฮ็ดผสมผสานไว้เลย
โอ้เขามันคืองามแต่บาดนี่ เบิ่งครับไร่นาหน่อยเรา ล้อมรอบทั้งเบิดด้วยแงงสีฟ้านะครับ
กันงูกัน แนวอื่นเขามา
เป็นตามีกบหลายแห่งเด้อ
กบก็หลายป้ามันก็ขึ้นมาอยู่ปักพวก
มีอยู่บ่พ่อ
มีขึ้นมา
ขึ้นมาน้ำนี่
ในท่อนั่นแหละมันในน้ำเลย
โอ้บักพร้าวเนี่ยอายุหลายปานใดพ่อป้อม
ปีหนึ่งเต็มๆเลยปีกับ1 เดือนนี่แหละปีกับ1 เดือนบักพร้าวนี่
ปีหนึ่งเดือน
ปี1 เดือน
สมาใส่หลายแท้นี่มันบ่เข้มบ่
บ่เข้ม
เกลือนะครับ
เพราะตัวนี้มันสอบให้มันงาม
เกลือบักเมกมันมักบ่
เพื่อ มักครับ
โอ้
ต้องใส่บ่ใส่บ่ได้ใส่ข้างที่สองนั่นนี่
พี่เด้อนะครับล้อมใหญ่เติบเด้อ แล้วก็ระหว่างทางน้ำเพิ่นก็เอาอันนี้ใส่นี่ครับ
ผ่าย่างปู
บ่ให้มันขาด
บ่อยมันขาด
แล้วก็มีน้ำต้องลองแตงแรงทูไห้
นี่
เอาคือบ่เฮ็ดให้ใหญ่ๆไปโดดเป็นหยังก็เฮ็ดกระจอกกระแจกบาดนี่
ก็ให้เพชรแบบนี้แล้วมันจังดี
บ่
มันให้ไงมันกับบ่ใคร ดูดีปานใด
โอ้ยเป็นตะเงิด
เพราะว่าพอได้น้ำขังยามแรงเขาก็ปล่อยน้ำเข้ามาให้มะพร้าวได้ดูดเนี่ย
เป็นตะเงิดหยังเป็นตะเงิดว่าขุดมือนี่
ขุดมืออย่างเดียว
โอ้
ท่านนายกเพิ่นก็มาเบิ่งเพิ่นนายกอบต.เพิ่นก็ว่าเอาหยังขุดโอ้ยกับคนนี่แหละครับ
เขางามแฮง
<laughs> ก็ว่าอยู่
คักแห้ง
โอ้ยจะได้จังเฮ็ดคักกะเทบ่เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่แม่นเฮ็ดหมดเนื้อหมดแห้ง เอาหม้องนั้นหม้องนึงเอาหม้องนี้หม้องนึง
มันบ่ค่อย
เทื่อละน้อยเทื่อละน้อยไปเองบัดนี้
เนาะพ่อป้อมเนาะหมายถึงว่าบรรยากาศหน้าไร่น้อยๆแบบนี้มันบ่ค่อยมีให้เห็น
ครับ ครับ
ส่วนมากเฮ็ดไร่ใหญ่ๆเอารถเฮ็ดรถ น้อยๆแน่ๆแนวนี้เพิ่นบ่ค่อยเฮ็ด
ตามหลักเขาก็เอิ้นว่า เฮ็ดขันบันไดนั่นละตามหลักเขาเอิ้นเฮ็ดขัน
ครับผม มีฮอดปลาแล่นอยู่พุ่น
เฮ็ดปลาแลนพร้อม
โอ้มันก็ขึ้นมาคือกันเนาะ
กับ
ต่อไปก็จะเป็นสวนบักพร้าว
สวนมะพร้าว
กล้วยนี่คือสิโละแล้วเนาะ
เริ่มเสียออกแล้วสิเอาพันธุ์ใหม่เข้ามาเอาข้าวเวทเข้ามาข้าวเวทอยู่ทางหน้าพุ่น
ข้าวเวทคือหยังนอบาดนี่
กล้วยนั่นหอมทองหน่วยใหญ่นั่น
เดี๋ยวพาไปชมนะครับ
หน่วยใหญ่นั่น กำลังออกเลี้ยงกันละครับอยู่นั่น
หอมเขียวน่ะ
แมนถูกต้อง
โอ้
ถูกต้อง
กอใหญ่แห้งเข่าเพิ่นนะครับ มันงามน้ำหยังไก่เถียงนี่วะ คือใหญ่แท้
มันกับสีมีพุ่นมีหยังไหลลงมาแน่ปนกันแน่ปุ๋ยเลยบ่ต้องไปใส่แล้วมันมีปุ๋ยบักพร้าวแน่ลงมาแต่ก่อนมันกับ สองคุต่อหลุมสองคุต่อหลุมเนาะขี้ข้วยขี้งัวเฮานี่เอามาใส่ไว้
ครับ
มันก็เลยเป็นจังซี่
หลังจากอันพ่อป้อมเฮ็ดแล้วล่ะเบิ่งเขาเบิ่งหยังล่ะเป็นไดถึกใจแน่อยู่บ่
ถือใจอยู่ครับ
ถึกใจแนวใดเอ้ากับแปลงเจ้าของนี่
ก็ถือใจที่ว่าโอ้คือจังมันมีผลผลิตขึ้นมาได้ให้ได้แนมเห็นคือจังสะอาดตาเนี่ยคือจัง ถ้าจัง หวานๆไว้มันก็บ่ค่อยดีหรอกเพราะว่าดิน
งามแต่กี้แบบงามจังซี่บ่เขานี่
มันบ่ค่อยมีปานไหนเพราะว่าส่วนมากมันสิหวานเนาะบ้านเฮาเนาะมันก็เป็นเหลืองๆเหลืองๆไปสิ
บ่ได้กอใหญ่แบบนี้เลย
บ่เลยเปลี่ยนมาดำเบิ่งลองๆเบิ่งผัดเข้าทาพอได้เบิ่งนั่นน่ะก็ดำหมดเลยนั่น มีแตะกอใหญ่ๆจะได้ตัดใบออกมันงามเกิน
โอ้ เฮ็ดอีหยังบาดนี่ทั้งพี่
สิเฮ็ดเอาเหล้าออกมาเอาสางเขาออกมาไว้นี่จากบ้านเอาออกมาไว้นี่มาอยู่นี่
นี่ว่าพนักงานแมคโครหน่อย
หลานเขยมันมาซอยขุด
ขุดซอย โอ
ซอยเฮ็ดซ้อยทำ อย่าไปไก่หากแห้งแล้วเด้อลูก
สุดยอดแห่ง แล้วก็บรรยากาศข้างเถียงด้านนี้นะครับ อุโมงค์คือเก่า
แต่อุโมงค์
บักทั่วกำลังขึ้นมา แล้วก็แนมไปทั้งเทิงครับบักฮวงโอ้ย จะกินบ่กินหลายปานนี้ ต้นพี่ก็คักคือกัน พี่
มีแต่ลูกดกๆด้วยบ่ได้เฮ็ด <laughs> โอ้ยออกมาจะได้จะออกมาจะ ดกกว่าลูกนาง12อะจังว่า
บรรยากาศม องลุงอยู่นี่คือ เป็นตู่เป็นเถียงหน่อยเนาะ
เสียงหน่อยครับ
แล้วก็ปลูกแนวกินใช่นี่เลย
ครับ
เดี๋ยวให้พ่อผ้ายางส้มจะหน่อยอ้อมไปจังปุ่น บักทั่วคือเก่า
บักทั่วคือเก่าลงบักทั่วแล้วก็บักแตง
เอาไปยังบานนี่คือมีเครื่องกลางนำพ่อ
นะ
คือมีแถวกลางนำบานนี่
คือแบ่งให้มันตัวนั้นมันกว้างแล้วตัวนี้ก็กว้างแล้วก็เลยแบ่งทางกลางให้มันได้เหมาะสมกัน มันสิได้ปลูกได้หลายๆอย่างตัวนี้ก็ลงบัก
โอ้
แต้งข้างแล้ว ตัวนี้กับเขาภาษาไทยเขาเอิ้นบักบวบงูบักงูเงี้ยว
บักงูเงี้ยว
บักงูเงี้ยวก็เอิ้นว่าบักบวบงูนั่น
การเฮ็ดโดมหรือว่าเฮ็ดข้างของพ่อก็คือใส่ไม้ป่าและก็ใส่ เครื่องไม้มัดเอาเด้อนะครับ
พอบักพร้าวมันใหญ่ปึ๊บเฮาก็สิได้เอาข้างนี้ออกให้มันเหลืออยู่ข้างนี้ ให้มันเหลืออยู่ทางกลางเพราะว่าบักพร้าวมันก็จะได้คุ้มแล้วเฮาก็ วางแผนไว้ว่าถ้ามันใหญ่เฮาก็ต้องเอาออก
เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ครับ
เฮ็ดไปเรื่อยๆเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย
อุโมงค์นี่
อุโมงค์ ถ้าแม่นมีอุปกรณ์ครบมันก็มือสองมือก็เสร็จผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวบ่มีไผมาซอย
เสือกซุ่มนี่ก็เป็นเสือกอัน
เสือกที่เขา <laughs> มัดฟางนั่นแหละก้อนๆไปขอเพิ่นมาเพิ่นก็ให้ เอาเทื่อละ100เซน200เซน เพิ่นก็ ให้มาผูกมันขึ้นดีก็บักทั่วบักทั่วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันมันก็ขึ้นเองมัน
โอ้
ง่าย
ครับ
ขึ้นง่าย บ่ต้องไปหาใหม่ให้มันหยาแห้ง
ทั้งพี่ก็กันแบบกันโค้งกันเข่งไว้เบิดเด้อนะครับ นี่ว่าพ่อไอ้กล้วยหอมเขียวจีวาน
แม่นนั่นเลยมันก็ลักออกมาไปแถวเลยพุ่น
กับบักฮุงนี่บ่
แม่นไล่ออกมาเลย
โอ้
แขกดำหมดแล้วบักฮุงก็เด่น โอ้กับพี่น้องกินบ่ใครได้ขายดอกว่าแจกพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องมากกับพากพี่น้อง
ป้ายเปื่อยคือหลายแท้
นั่นแหละ นี่ออกไล่มาทะเล เยอะแยะ
กล้วยไล่กันเด้อทั้งพี่นะครับพี่ปีบักใจเลย
มือว่า พูด ตัวนี้ใหญ่คักนี่สองอันนี่
บ่ครับ
นี่ อย่างน้อยก็เก้าหวีแหละถ้าแบบนี้ถ้าแบบนั้น8หวี
หอมเขียว
หอมเขียวก็คือหอมทองคาเวสเขาอื่น
ข้าเว้นดิด
ข้าวินดีดน่ะเออข้าวินดีดน่ะเออนี่แหละข้าวินดีด เขาเอื่นกัน
พ่อเพิ่นกระปลูกอยู่เด้อนะครับทั้งพี่ มักมองใดของมันพ่อกับกล้วยหอมชนิดนี้
โอ้ย หวีมันกับหน่วยมันก็งามเด้หอมก็หอมเด้ หน่วย
มักความใหญ่
ความใหญ่
ความหอม
ความหวานก็หวานอยู่
บ่
เออ แต่ว่าหน่วยกับหอมทองธรรมดานี่มันก็ต่างกันอย่างแห้งแล้วหอมทองธรรมดามันก็บ่ใหญ่ปานใดแล้ว
มักความใหญ่ของมัน
มักความใหญ่ของมัน
โอ้ครับผม
โลกอีลิท ตัวนี้ป้า
อันนี้หลายอีหลีอันดูเห็ดแห้งเด้อครับ อันอุโมงค์ ข้างบักทั่วนี่ ปลูกซ่อนขึ้นมาอีกแล้วทั้งพี่
มาส้มเบิงอีลิทเบิง ระวังเด้อไม่หักเด้อนี่
โอ้
ตัวกลาง
สิฮักคุณบ่พอ
หักมา มาสายแผ่นนี่มา
ผู้ใหญ่ซื้อแต่ว่าบ่หนัก100 โลหนึง
เออมาได้ นี่ ขายไปหลายรุ่นแล้วละ
โล่งจิ้งหรีด มีทั้งเบิด4บ่ออยู่นี่ เอาไว้กลางน้ำได้บ่อยู่นี่
กันหมด
ล้อมไว้เลย
เดี๋ยวนี้เมื่อเขามาเนี่ยกันหมดแล้วก็เอาป้าลงไป
โอ้ครับ
ให้หน้าน่ะมีแต่ป้าเมื่อไหร่นะครับปลาดุกนิ่น แตกสวดๆด้ามแรง
ได้ขายเรื่อยบ่ครับ
ขายได้3-4 งวดแล้ว
จิ้งหรีดนี่
บ่พ่อลูกค้า <laughs> ลูกค้าได้ บ่พ่อลูกค้า
ได้ขี่มันไปใส่ต้นไม้นำ
แมนเอาตัวนี้แหละใส่บักทั่วใส่กกไม้กกไหล
ครับผม
ปุ๋ยมัน กากเก่ามัน
ปลา เลือกบ่ได้ทั้งข้างนี่
บ่เลิกตัวนี้บ่เลิก บ่เลิก ตัวนี้บ่เลิก
เฮ็ดหนองปลารอบจิ้งหรีดไว้นะครับเพื่อบ่ให้มุดข้ามมา บรรยากาศด้านนี้นะครับปศุสัตว์เกี่ยวกับปลา
การประมง
สำหรับกินบ่พ่อ
เพิ่นก็สิส่งคือกันนั่นละของหลานเพิ่นพากันเฮ็ด
เป็นปลาดุก ห้วยให้ยังหน่อยๆอยู่ตัวนี้พ่อ
3,000 โตอยู่นี่
เป็นหยังคือเลี้ยงใส่แงงคือบ่เอาใส่ดินโลดพ่อ
มันมีปลาส่วนรวมอยู่นั่นหลายปลานิ่นปลาตะเพียน เพราะว่า ตัวนี้มันสิได้ง่ายกว่าถ้าตัวนี้หลอดออกไปนะปลามันนั่นบ่เหลือ มันกินหมด
ปลาดุกไปกินข้าวเบิด
กินหมดบ่ยั่ง
มีเป็ดนำนะครับบรรยากาศ เป็นได
มีลกไก่มีไข่ลกไก่ไก่ไข่ไข่
3,000 โตยังหน่อยอยู่นะครับ
เอามาบางบ่กี่มื้อนี้เอง เริ่มเอามาเพิ่นสิไปส่งสีขอ ป้าเขา เพิ่น
เลี้ยง
เลี้ยงส่งตัวนี้
บ่ได้เลี้ยงใหญ่ขายบ่หรือเลี้ยงขนาดซ้ำหนึ่งก็ขายเลย
ใหญ่ใหญ่นั่นแหละเพิ่นสิเอาไปแบบเอาไปปิ้งขายนั่นนะ
โอ้ครับ
กูเพิ่นส่ง เพิ่นเลี้ยงส่งตัวนี้
โอ้คู่ขั้นบักม่วงล่มลื่นแต่พ่อ
นี่ล่ะเพิ่นมาพักมันก็มาพักนี่ล่ะ
บักเขียบ เก่าแก่บ่นี่ครับ
เกียบมันเป็นตะเลิด
ตาตีบ่เลยตัวนี้
ปีนี่เว้ยมันไหวที่เขาเอิ้นมันไหวแหละแต่กี้มันดกจะไดนี่ เสี้ยวซะเสี้ยวซ้าย
รีสอร์ทไก่ทั้งนี้
รีสอร์ทไก่
ไก่ยังละพ่อส่วนมาก
โว้ยกับไก่บ้านเฮาธรรมดาเนี่ยซุ่มนี่ นี่ ซุ่มนี่
ขังไว้สมอส่วนมากครับ
หาขังไว้ออกบ่ได้
โอ้
หน้าเขาเพิ่นตอนนี้ หน้าเขาเพิ่นก็เลยขังไว้ก่อน
อาหารเดี๋ยวพ่อเอาหยังเลี้ยงมัน
เอาเขาเปลือกเขานี่แหละเขาเปลือกเนี่ยเขาสุกเขามันเหลือก็เอามาวานให้มัน
บ่ได้ขายให้เก๊กสมอข้าวเปลือก
ขายโอ้ฮะ
ข้าวเปลือกบ่ได้ขายให้เก๊กเบิดบ่
ขายไป ขายกระจงไว้นี่
โอ้ไก่บ้านตัวนี้
พอได้ให้มัน ไก่บ้านธรรมดาก็เอาออกไปมัน
คักคือกันนะครับไก่
2,000 กว่าบาทเอาไปออกไปเพราะมันหลายเกินมันยันบ่ไหวบ่ทันหารปล่อยเพราะว่าย่ามเขาเพิ่น
ทั้งนี้เด้นี่ว้ากอยู่นี่
ทั้งนี้นี่
ไก่ไข่
ไก่ไข่สุดยอดพูดเต็มกระลังอยู่ผุนไข่มัน
บู ได้กินได้ขาย
ได้กินได้ขาย 2-3 มื้อเจ็บ 2-3 มื้อเจ็บจังไดมันไข่ออกมาหลายแท้ เยอะแยะเลย
ใส่ลดต้นทุนอยู่บ่ครับพ่อ
ลดต้นทุนบ่ลำบากเลยไข่นั่น
เอายังให้มันกิน
เอาก็หัวอาหารเนี่ย ก็เขา
โอ
สุกของธรรมดาเนี่ย
้บนนะครับไข่
ย่ามว่างก็ปล่อยให้มันออกให้มัน
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี อย่าให้มันเครียดแห้ง
มียักโตแล้วพ่อ
10 โตเอามาทดลองเบิ่งประมาณจักเดือน2 เดือนอะไรแหละไข่โอ้เยอะแยะเลยพอได้กินอยู่ เฮาก็
บ่ได้ซื้อแล้ว
บ่ได้ซื้อไข่เรื่องไข่บ่ได้ซื้อเลยตอนนี้
ออกมาแล้วพ่อพี่
ปล่อยให้มันออกให้มัน
บ่
ย่างหากินก่อนย่างเล่นกินหญ้ากินอยู่ให้มันอารมณ์ดี
โอ้
ปล่อยมันจังซั่นแหละ
อารมณ์ดีกับใครดีบ่
ไข่ดีอารมณ์ดีกับไข่ดี
มีแต่ตัวงามๆครับไก่เรา
มัน บ่เป็นเพิดตะเพิดคือไก่หมู่นั้นหมู่นั้นบ่ได้บินบ่ลึงปึ้งปืด
ไก่บ้านนะ
ตัวนี้ใจดีไก่
หลังจากบริเวณข้างหม่องพักอาศัยเถียงนาหน่อยของ พ่อป้อมหรือว่าลุงป้อมแล้วนะครับด้านนี้ก็เป็นแปลงสำหรับเฮ็ดข้าว ไว้กินแล้วก็ดันคู่คันให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ปลูก บักอือ
เขาก็ตัดออกมันงามเกิน
ตัดเรียบร้อยเป็นข้าวหว่านบ่พ่อ
เขาดำครับมันงามเกิน
ดำก็ตัด
ตัดเลยนี่มันเอาไว้บ่ไหวมันสูงแห้งงาม
ในหน้าข้าวย่างงามครับกอบักใหญ่แล้วก็ ทั้งคู่ครับกำลังงามคือกัน บักอือป๊าดโธ่ เฮ็ดจังได๋พ่อคือบ่ค่อยมีหญ้า
ก็ถอนไปเรื่อยๆไปเรื่อยเทื่อละนิดละน้อย
บ่
มาย่างมาพอก็ถอนไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆเอาบักจกจอบน้อยเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆดูแลไปเรื่อยๆขึ้นมาก็ถอนขึ้นมาก็ถอน
เสียไปเรื่อยค่อยๆดูแลไป
บักอือนี่มัน
โอ้ยบักอือเนี่ยครับ
บ่แม่นมันออกด้วยพลการไดบักอือเดี๋ยวมันขึ้นมาได้4ใบแบบนี้
มันเป็นจังได ครับ
3ใบแบบนี้ เฮาสิเด็ดออกเบิดได้นี่เด็ด เจ้าสังเกตเด้อสิบอกเคล็ดลับของมันคนใดสิปลูกบักอือ ต้นหนึ่งถ้าเฮาบ่เด็ดยอดมันมันก็สิไปคือเดียวตลอดตลอดไปซั่นแต่ว่าเฮาเด็ดออกนี่มันสิแตกออกเบิดเลยเด้แตกออก
โอ
เป็นสองเครือสองเครือก็ได้2หน่วย
้
ถ้าเฮาบ่เด็ดมันก็ได้หน่วยเดียวเหมือนเดิม
เป็นเทคนิค
เทคนิคเพราะว่าเฮ็ดมาประจำแบบนี้
ที่พ่อเพิ่น บักมู่บ่ดีบ่พ่อคือปลูกบักอือ
ฮะ
บักมู่บ่ดีบ่
ดีตะกี้กับปลูกบักม่วงหมดเลยนี่
โอ้เป็นดินทรายเด้อนะครับ
เป็นดินทราย
ดินทรายแบบ ดินทรายธรรมดาเนี่ยเอา
ธรรมดาดินทรายล้วนเท่านี้แหละ เฮ็ดง่าย
แต่ว่าปลูกบักอืองามแฮง
เฮ็ดง่ายดินทราย
โอ้
มันมีของอีกไหนนี่มีหมากอีกไหนนี่ครับนี่หมากซ้อนอยู่นี่นี่ หมากซ้อนมา30กว่าต้นบ่หมากซ้อนไว้
เขี้ยวสมอเจ้าของ
นี่มันเป็นพืชเศรษฐกิจตัวนี้
บ่
เขาก็ปลูกไว้เคี่ยวน้ำแน่กับ ปลูกไว้เพื่อ 3-4 ปีหามีหน่วยมีลูกก็โอเคเขาก็จะได้
เขาดำแต่ว่าห่างแห้งเด้อ
นี่ว่าเพิ่นดำทีได้นี่ยังบ่ทัน
แน่
แต่ใส่ปุ๋ยเข้าไปนี่มันสิบ่แม่นจังซี่ซะแล้วบัดนี้
บักห่างหนึ่ง
เฮ็ดไว้เพิ่นดำทีโพดว่าซั่น
เอานี่แหละครับ
มันงามเกินเหตุ
นี่แหละครับบรรยากาศอัน เกษตรผสมผสานของลุงป้อมนะครับได้ยังแน่ครับอัน กับสิ่งที่เจ้าของเฮ็ดเกษตรทั้งเบิดนี่
หนึ่งได้ความสุข
ความสุขนี่ได้
ความสุขได้เห็นพืชผลขึ้นมากก็มีกำลังใจ
ยังไม่ได้ขายดอกมีความสุขล่ะ
สอง บ่ทันได้ขายมีความสุขแล้วสองเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเขาเฮามีของกินอยู่นี่
จิ้งหรีดมีปลามี
มีของเรียบร้อยอยากกินไก่ก็ไก่อยากกินปลาก็อยากกินปลาก็มีปลา
ไข่มี
มีไข่อยากกินแบบไหนมีอยากกินผักกับบักถั่ว บักแพงเฮามีเรียบร้อยเฮาก็คืออุ่นใจคือเฮาสิลดภาระในครอบครัวเขามาจักหน่อยนึง
มีกินมีความสุข
แม่น
แล้วก็เหลือก็ได้ขาย
เหลือได้ขายเหลือกินจังขาย
ขายยังในสมือบักทั่ว
บักถั่วต้นนี้ขายบักถั่วอยู่
ขายบักทั่วตลอดเลย
มื้อละ100ก็ได้200 300ก็ได้แล้วแต่ช่วงมันดกแน่ ที่เขาเจ็บทุกมือมันก็ได้อยู่200กว่าบาท
จะถือว่าขายเถอะถือว่าแบ่งกันกิน
แบ่งกันกิน
นะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม
ทั้งแจกทั้งขายนั่นแหละตื่มกันไปพ่อแม่ ก็สิขายอย่างเดียวมันก็บ่คือกับพี่น้องบ้านเฮาก็ เพิ่นซอยซื้อมาตลอด โอ้ด้นแห้งเพิ่นซอยเฮ็ดซอยซื้อซอยเบิ่งโอ้ยเพิ่นอุดหนุนบ้านเฮาอุดหนุนดีคัก
ซอยกัน
ซอยกัน
และที่สำคัญของ พ่อเฮ็ดนี่คือมันบ่มีสารไง
บ่จำเป็นเจ้าของก็ย้านคือกันบ่จำเป็นตัวนี้
ครับผม
บ่จำเป็นปานใด
สุดท้ายอยากให้พ่อฝากอิหยังเนี่ย
ก็ฝากให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็มันก็บ่เป็นหยังเฮ็ดนิดๆหน่อยๆไปก่อนแต่ผมเริ่มผมก็เฮ็ดทีละน้อยทีละน้อยมันก็ขึ้นมาเองขึ้นมาเองมันบ่ได้หนักหนาสาหัสเฮาไปกรุงเทพก็กลับมาก็สู่บ้านเฮาบ่ได้ก็ยังได้มีผักมีหญ้ากิน
นั่น ครับ
แล้วท่านจังแนะนำให้พี่น้อง มาซอยกันอยากผู้ใดอยากเฮ็ดก็มาเบิ่งก็ได้บ่ได้หวงให้ห้ามบ่ได้ ว่าจังสิบ่ให้เขาบ่แม่นบ่เป็นไปบ่ได้บ้านเฮา
ไปมาทางสะดวก
ทางสะดวก
เละตุ้มเป๊ะ
พี่นาเพิ่นก็ลาดย่างให้แล้ว แล้วแต่ก็ขอขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาเด้อ
ครับขอบคุณลุงหลายๆนะครับ
ครับสาธุ
สวนลุงป้อมนะครับสวนเกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้ให้เยี่ยมชมแปลง
ขอบคุณหลายๆ
งามทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะไอ้พวก ข้าง หรือว่าโดมปลูกถั่วปลูกหยังเรานะครับถือว่าจินตนาการเฮ็ดแบบปานีต นี่ ปลอดสารปลูกเองกินเอง นะครับ สวัสดีน้ำนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับเขียวๆใหญ่ๆยาวๆ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับ หวานแซ่บนะครับ บักแตงออร์แกนิก ปลูกโดยเกษตรกรบ้านเฮานะครับ คนกินนางคือจนจังหน่อย สินค้าคุณภาพออร์แกนิกนะครับ อะไรยังเซเฮโยนั่นนะครับสำหรับพี่น้องทั้งเกาหลีนะครับอันยองเซเฮโยต้องเฮ็ดทาน้ำ อันยองต้องเห็นมือของโค้งมา และก็สลังเงโยนั่นนะครับ แปลว่ายังบ่ฮู้กัน บรรยากาศค่อนข้างจะ สดชื่นดีนะครับ ผุ่นหน้าเขานะครับ บรรยากาศบ้านเฮา ทุกอย่างสวยงามดีครับยกเว้นคนอยู่หน้ากล่องนะครับ เพราะว่ามันสิไปป่นขี้เป็ด